ไปกันที่เรื่องของการเร่งโอนเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ก็ได้มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานเลยครับ ไปเตรียมรับมือกับสถานการณ์พายุคาลแมกีที่กำลังจะเข้ามาในช่วงวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายน 2568 นี้ทำให้ทุกหน่วยงานต้องวางแผนพร่องระบายน้ำจากแต่ละเขื่อน โดยในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นั้น กรมชลประทานได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาเป็น 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับการเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมนั้น นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการทางกระทรวงมหาดไทยไปประสานผู้ว่าราชการจังหวัด เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ครัวเรือนละ 9,000 บาท ซึ่งในตอนนี้นั้นโอนเงินให้กับประชาชนแล้ว 2 ครั้งแค่ 11% เท่านั้นแหละครับ และจะโอนครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ในวันที่ 6 และวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 พร้อมเร่งโอนเงินให้มันแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับพี่น้อง